ผมบอกเลยครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่า อัตราเร่งนี้ผมให้เต็มร้อยเลย ผ่อนแค่ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับตลอดอายุสัญญานะครับ ห้าพันสองร้อย บาท ครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซลอาร์นะครับวันนี้นะครับเซลอาร์ตนำรถคล้ายๆจะบอกว่าเป็น eco car ก็ไม่ eco car นะครับแต่ทรงเขาเป็นออกแฮชแบ็กนะครับแต่เป็น MAZDA สอง นะครับ หนึ่งจุดห้า MAXX Sport นะครับในคันนี้เป็นปี สองพันสิบ นะครับคันนี้สีแดงๆและสีเดิมๆ standard จากโรงงานเลยครับนี่ครับ เรามาดูรายละเอียดและ detail กันนะครับว่ารถคันนี้สวยและมีดีอย่างไรนะครับผมบอกเลยครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับไฟใหญ่หน้านะครับเป็นไฟใหญ่หน้าไฮโดรเจนนะครับตรงนี้หลอดไฟ ไฟหน้าใสๆนะครับตรงนี้ครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกฝาครอบไฟตัดหมอกนะครับสวยๆเลยนะครับเอกลักษณ์ของ Mazda เลย กระจังหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับผม จะออกเป็นเขาควายก็ไม่เขาควายนะครับแล้วก็มีโลโก้โครเมียมนะครับตรงนี้ ตะแกรงในกันชนนะครับตรงนี้ สวยๆเลย กันชนเขานะครับเขาออกแบบมาให้ดูเหมือนกับว่า มีสปอยเลอร์นะครับดูครับรูปทรงเขาเขาออกแบบมาให้ดูเหมือนมีสปอยเลอร์นะครับสวยนะครับออกแบบมาได้ลงตัวนะครับตัวนี้นะ ด้านข้างนะครับด้านข้างเขาก็จะมาด้วย ล้อนะครับล้อแม็ก standard นะครับจาก ศูนย์มาด้าเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมาด้วยยางนะครับ หนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบหก นะครับตัวนี้จะเป็นแม็กขอบสิบหกนะครับผมบอกเลยนะครับอืมยางเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับผมบอกเลยว่ายางปี สองพันสิบแปด นะก็คือสภาพยางนะครับควรเปลี่ยนนะครับผมอ่ะ ควรเปลี่ยนถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเจ้า MAZDA สอง หนึ่งจุดห้า MAXX Sport คันนี้นะครับรีบนะครับรีบติดต่อเซลอาร์ช่องทางการติดต่อด้านล่างนะครับจบราคานี้นะครับจบราคาเต็มนะครับผมเปลี่ยนยางให้นะครับเพราะยางก็ดูแล้วหมดสภาพแล้วนะครับอ่ะผมเปลี่ยนยางให้นะครับตรงนี้ผมบอกเลย แล้วก็มานะครับนี่ ไฟเลี้ยวนะครับบังโคลนหน้าซ้ายขวาด้วยเจ้าของเดิมนะครับก็จะ เพิ่มเติมมา ไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างเข้ามาด้วยนะครับนี่นะครับอืม เอามาว่าบังโคลนหน้าไม่พอกลัวรถข้างหน้าข้างหลังไม่รู้ เสริมไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างเข้ามาอีกนะครับตรงนี้ ฝาครอบไฟเลี้ยวก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมบอกเลย คิ้วกันศาสตร์นะครับเป็นคิ้วกันศาสตร์ standard จาก ศูนย์มาด้ามาเลยนะครับตรงนี้ นะฮะ รถคันนี้ครับเป็นรถ keyless นะครับก็จะใช้มือสัมผัสแค่นี้ก็ได้แล้วครับตรงนี้นะเราไปดูที่การดูรถของผมเหมือนเหมือนเดิมนะครับให้ดูพวกเม็ดอาร์คต่างๆนะครับนี่ครับผม เม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆเลยครับผม ตรงนี้อ่าฮะ สวยๆครับรถคันนี้เดิมๆเลยครับตรงนี้บอกเลยเป็นรถมือเดียวนะครับคันนี้ ผู้หญิงใช้งานมาให้ดูเม็ดอาร์คแล้วก็ดูเบื้องบรรพับต่างๆนะครับว่า สวยงามครับผมเรียงเม็ด เอาง่ายนะครับรถทุกคันนะครับที่เราซื้อเข้ามานะครับบอกเลยว่าต้องมีการเก็บงานให้ท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าขายรถตามสภาพไปอ่ะท่านผู้ชมก็ไม่ซื้อหรอกนะครับผมบอกเลยนะครับว่าการซื้อรถท่านผู้ชมก็ต้องเลือกรถที่มันโอเคพร้อมใช้งานที่สุดนะครับไม่ใช่ซื้อไปแล้วไปซ่อมนะครับก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับผมก็จะมีการเก็บงานต่างๆให้ท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้าที่สนใจรถทุกคันนะครับอ่า อย่างคลิปที่ผมทำให้ดูเนี่ยมันเป็น guideline นะครับเป็น guideline ให้ท่านผู้ชมรับชมหรือว่าทราบกันว่ารถรุ่นนี้มันมีเอกลักษณ์อะไรบ้างรูปลักษณ์มันเป็นอย่างไรนะครับเพื่อพิจารณาหรือเปรียบเทียบกับค่ายอื่นๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันเลยโคมไฟท้ายเขาออกแบบมาได้แปลกหูแปลกตาครับสวยๆเลยครับนี่ครับดูจะเหมือนตาเลยครับเหมือนตาคนเลยนะฮะอ่าเราไปเราไปไฮโดรเจนนะครับเราก็หลอดไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ครับเรียงเม็ดเลยสวยๆนะครับ มาพร้อมกับนะครับสปอยเลอร์นะครับ หรือ ตูดเป็ดนะครับและพร้อมไฟเบรกดวงที่สามเข้ามานะครับตรงนี้ด้านท้ายนะครับก็จะมีโลโก้นะครับหรือว่าแผ่นเพจต่างๆบอกว่าเอ้ยรถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับตรงนี้โลโก้นะครับแผ่นเพจบอกรุ่นนะครับการปัดน้ำฝนหลังนะครับตรงนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ park sensor นะครับ park sensor จะมีมาสองจุดให้นะครับ park sensor park sensor สองจุดนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็เขาตัวนี้นะครับเขาไม่มีชุดแต่งหรือว่าสเกิร์ตนะครับแต่กันชนหน้ากันชนหลังนะครับที่เขาออกแบบมาเนี่ยเรามองว่าเอ้ยรถมันเหมือนมีสเกิร์ตนะครับทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับผมบอกเลยนะว่าเอ้ยดูแปลกตาดีนะตรงนี้นะครับผมอ่าปลายท่อก็จะเป็นปลายท่อโครเมียมมาด้วยนะครับตรงนี้ มีปลายท่อโครเมียมมาให้จากศูนย์มาด้านะครับตรงนี้ ยางนะครับเป็นยางปีเดียวกันขนาดเดียวกันทั้งสี่เส้นเลยครับอย่างที่ผมบอกไปเหมือนเดิมทุกๆคลิป ไอ้ดอกคู่หน้าหมดแล้วก็สลับคู่หลังไปไว้คู่หน้าก็ได้นะครับตรงนี้เพื่อยืดนะเพื่อยืดอายุการใช้งานของยางนะครับนะ อ่ะเรามาดูทริคในการดูรถต่อดีกว่าตรงนี้ นี่ครับผม เหมือนเดิมเม็ดอาร์คนะครับอันนี้มันท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมตรงนี้มันเป็นสีแดงแล้วตรงนี้เป็นสีตัวรถตรงนี้มันเหมือนกับว่าคล้ายๆกับทางศูนย์มาด้าเวลาทำสีครับตรงนี้จะเป็นคล้ายๆกับฟิล์มอะไรสักอย่างนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะ เป็นเนื้อสีนะครับเนื้อสีเดียวสีตัวรถนะครับผมตรงนี้ ไม่ต้องสงสัยครับเพราะว่ามันเป็นทั้งสี่บานนะถ้าเป็นแค่บานเดียวอ่ะน่าสงสัยนะครับผมบอกเลย แต่ผมกล้าการันตีนะครับรถทุกคันนะครับที่ผมซื้อเข้ามานะครับเราก็จะรับประกันหลังการขายนะครับแล้วก็จะระบุไว้ในสัญญานะครับว่ารถคันนี้นะครับถ้าเกิดลูกค้าออกรถไปแล้วไปตรวจสอบเจอว่ารถกลับไมล์นะครับรถกลับไมล์มาชนหนักมาพลิกคว่ำมาเงี้ยเราจะระบุไว้ในสัญญาเลยว่าเราซื้อ เต็มจำนวนที่เราขายไปนะครับเรายินดีซื้อคืนตามนี้นะครับเพื่อความมั่นใจกับท่านผู้ชมนะครับหรือว่าลูกค้าที่จะมาออกรถกับผมนะครับตรงนี้อ่าเราดู หัวน็อตก่อนหัวน็อตก่อนตรงนี้นี่ครับว่ามันรถมันสวยรถมันเดิมจริงครับผม เอาง่ายๆนะครับท่านผู้ชมรถคันนี้นะครับเป็นรถ Mazda สองนะครับ หนึ่งจุดห้า MAXX Sport นะครับคันนี้ผมบอกเลยเป็นตัวท็อปท็อปสุดในรุ่นแล้วตรงนี้ก่อนที่เราจะไปฟังราคาเดี๋ยวผมพาดู ในห้องโดยสารในห้องเครื่อง ต่างๆก่อนทดลองขับก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปฟังราคากันป่ะเดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันว่าในห้องเครื่องของเขาจะสวยแค่ไหนไปชมกัน ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมพาดูรอบคันเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดู ภายในห้องเครื่องกันครับว่าในห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนเนี่ย นี่ครับ ผมเปิดห้องเครื่องหรือว่าเปิดฝากระโปรงขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นห้องเครื่องของเจ้า Mazda สอง MAXX Sport คันนี้แล้วครับผมดูแล้วว่าเฮ้ยมันรถเดิมเลยครับนี่ดูหัวน็อตนี่ครับ หัวน็อตนี่เดิมๆเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับพวกเนี้ยมันเป็นสีเดิม จากโรงงานเลยนะครับนี่เป็นแก้มเดิมๆเลยครับผมบอกเลยนะโอ้โห คานนี่ก็คานเดิมนะครับผมบอกเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ Mazda สองคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับมาด้วยแรงม้าหนึ่งร้อยสามแรงม้านะครับคันนี้โอ้ เขาออกแบบมาได้ลงตัวง่ายๆเครื่องพันห้าร้อยแรงม้าหนึ่งร้อยสามแรงม้าเนี่ย เหมาะกับขนาดรถขนาดนี้นะครับผมบอกเลยนะ กำลังเหลือๆเลยนะครับผมบอกเลยดูเป็นไงครับดูภายในห้องเครื่องกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันนะครับว่าในห้องโดยสารของเขาอ่ะจะมี ออปชันอะไรบ้างพอเข้าไปนั่งแล้วจะรู้สึกยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกัน ครับท่านผู้ชมผมเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารของรถ Mazda สองนะครับ หนึ่งจุดห้า MAXX Sport ปี สองพันสิบ คันนี้นะครับผมเปิดมาแล้วครับภายในห้องโดยสารของเขานะครับเป็นภายในโทนสีดำนะครับเบาะนะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับสีดำนะครับ นี่ two-tone ด้วยนี่ตรงกลางเบาะนี้ผมบอกเลยว่าไม่ยุบเลยนะครับบอกเลยอืมสวยๆบอกเลยนะรถคันนี้นะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับเป็นกุญแจ keyless แต่แต่นะครับไม่ใช่ push start นะครับแต่ตัวเนี้ยจะเป็นออกเป็นแบบเตาแก๊สนะครับนี่ตรงเนี้ยเป็นมือเปิดแบบนี้แบบเตาแก๊สนะครับนี่ครับ โอ้เป็นไงเสียงเสียงนิ่มๆเลยครับเสียงเดิมๆเลยนะครับผมบอกเลยนะรถเดิมๆเดิมสนิทเลย รถคันนี้นะครับเดี๋ยวบอกนะ option ของเขาภายในห้องโดยสารนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับมาด้วยระบบ safety ระบบนิรภัยก็จะมา เอส อาร์ เอส Airbag นะครับซ้ายขวานะครับตรงนี้สองลูกนะครับ แล้วก็จะมาด้วย multifunction นะครับควบคุมเสียงจากพวงมาลัยนะครับตรงนี้ นี่ครับวิทยุก็จะเป็นวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี ดี วี ดี ได้หมดเลยครับตรงนี้ ตรงเนี้ยมันเป็น standard จาก Mazda มาเลยนะครับผมบอกเลยนะว่าโอเค นะครับระบบแอร์ก็เป็นแอร์ Analog นะครับตรงนี้ปรับความแรงของ นะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าโอเคครับผมนี่นะไมล์เป็นหน้าปัดขาวนะครับไฟเป็นตัวเลขดิจิตอลสีส้มนะครับตรงนี้นี่รถคันนี้ปี สองพันสิบ นะครับวิ่งแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น สามพันสองร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรนะครับผมบอกเลยว่าเอ้ยรถแม่งกับระยะเวลานี้ผมบอกว่ามันเหมาะสมนะครับตรงนี้ผมบอกเลยนะเหมาะสม กับการใช้งานนะครับตรงนี้นะสิ่งอำนวยความสะดวกมานะครับก็จะมีนี่ครับช่องเสียบ power outlet นะครับตรงนี้อ่าฮะที่วางแก้วมาครบเลยนะครับพนักเท้าแขนตรงนี้โอ้โห นะครับ กระจกนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเป็นตัวท็อปกระจกพับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้าตรงนี้ พับไฟฟ้าโอ้โห central lock มีครบนะครับตรงนี้โอ้โห กระจกมันก็จะปรับนี่ครับปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมบอกเลยนะ เฮ้ยแม่งน่าใช้นะครับผ้าหลังคานะครับผ้าหลังคานะครับสวยๆแล้วไม่เป็นขุยนะครับตรงนี้ที่ทำไมเป็นขุยเพราะอะไร เจ้าของเดิม ลงอักขระมาครับก็เลยเป็นเฉพาะตรงนี้นะครับแต่โดยรวมๆแล้วนะครับ มันไม่ใช่อุปสรรคในการใช้งานอยู่แล้วดูโดยรวมๆแล้วครับภายในผมก็ให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับม่านบังแดดมีกระจกนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับกระจกซ้ายขวาโอ้ระบบไฟติดครบทุกดวงนะครับผมบอกเลยเฮ้ยมันน่าใช้งานผมบอกเลยนะตรงนี้ครับตรงนี้ตรงตรงคอนโซลกลางตรงเบรกมือนะครับก็มีช่องวาง หรือว่าเป็นถาดวางของได้ครับตรงนี้นี่วางของวางของได้ อือหือน่าใช้งานนะครับ ผมบอกเลยนะครับรวมๆแล้วคันนี้ผมให้ภายในผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยนะครับเจ้าของเดิมได้มีการต่อภาษีให้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะ จะภาษีของคันนี้ก็จะไปขายอีกทีนะครับ วันที่สิบเก้าเดือนสี่ หกห้านะครับตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้เขาก็จะบอกนะครับเลขคัสซีเลขตัวถังครับบอกง่ายๆดูกันจากตรงนี้ก็ได้ครับง่ายๆ เอ็ม เอ็ม แปด ดี อี หนึ่ง ศูนย์ วาย หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก ห้า ศูนย์ อันนี้คือเลขคัสซีนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าเอาไงว่าการทำประกันหรือว่าการเอกสารที่เกี่ยวกับรถนะครับ ทุกอย่างต้องตรงกับ เลขตัวถังของรถนะครับผมบอกเลย ถ้าไม่ตรงนี่ไม่สามารถทำทำอะไรได้เลยนะครับผมบอกเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สองกันดีกว่านะครับว่าห้องโดยสารแถวที่สอง เข้าไปแล้วรู้สึกอย่างไรอึดอัดไหม ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกัน ครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งในห้องโดยสารแถวที่สองของรถ MAZDA สอง หนึ่งจุดห้า MAXX SPORT นะครับ ปี สองพันสิบ คันนี้นะครับ ผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าเอ้ย มันรู้สึกดีอะครับผมนะ เพราะว่าเป็นรถแฮชแบ็กนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังดีนะครับ headroom ผมนี่เหลือๆนะครับ legroom นี่ผมเหลือๆเลยนะ ผมเข้ามานั่งแล้วนะครับ ภายในห้องของเขานะเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นี่โอ้โห นิ่มครับนิ่มโอ้น่าใช้งาน ผมบอกเลยว่า โอเคนะครับ happy ครับผม happy เลยเพราะว่ามันเป็นรถเล็กๆนะครับ แล้วเครื่องพันห้าคันนี้ ร้อยสามแรงม้าเนี่ยผมว่า ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย ในยุคสถานการณ์อย่างนี้ ผมแนะนำนะครับ เป็นรถคันนี้เลยนะครับ น่าใช้งาน สภาพรวมๆแล้วนะครับ ผมก็ ภายนอกผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราดูภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมลืมพาท่านผู้ชมไปดูด้านท้าย เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันดีกว่าว่า ด้านท้ายของเขาว่า จะมีพื้นที่บรรทุกของหรือว่าใช้งานเยอะแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันไปครับท่านผู้ชมนี่ผมเปิดนะครับ เปิดฝาท้ายมาแล้วครับโอ้โหนี่ครับรถแฮชแบ็กนะครับ ดูครับมีพื้นที่นะครับมีพื้นที่ใช้สอยนะครับ พื้นที่วางของเต็มเลยครับ ผมว่าใช้ได้เยอะเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ อืมนี่ด้านท้าย ผมเมื่อกี้ผมให้ดูแล้วพวกหัวนงหัวน็อตด้านท้ายด้านหน้า นี่มาดูด้านท้ายนี่หัวน็อตนี่ไม่มีขยับเลยโอ้สวย สวยงามเลย นี่โห น่าใช้งานครับผม โอเคเลยตอบโจทย์แน่นอนนะครับผมผมบอกเลยนะ ตอบโจทย์ตอบโจทย์แน่นอน อันนี้เป็น standard จากโรงงานหมดนะครับ นี่ครับผม ล้ออะไหล่นะครับล้ออะไหล่ก็เป็นล้อเดฟนะครับ ตรงนี้ standard เลย มาตรฐานเลยนะครับ ตรงนี้ อืมน่าใช้งาน บอกเลยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บเครื่องมือนะครับ เครื่องมือพวกแม่แรงพวกบล็อกถอดล้อนะครับอยู่ตรงนี้ โอ้โห คุ้มอ่ะผมบอกเลยว่า ท่านผู้ชมเห็นสภาพรถแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังราคานะครับ ฟังราคา ว่า เปิดป้ายแดงอ่ะ เปิดตัวป้ายแดงเท่าไหร่ แล้ววันนี้ผมมาขายเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังราคาเนี่ยเราไปทดลองขับรถก่อนดีกว่า นะไปเดี๋ยวไปทดลองขับรถกันไปเลย ครับท่านผู้ชม หลังจากที่ผมพาท่านผู้ชมนะครับ รับชม ทริคในการดูรถต่างๆนะครับ ทั้งนอกคันภายในห้องโดยสารภายในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ ผมพาท่านผู้ชมมาทดลองขับรถดีกว่านะครับ นี่ บอกเลยว่า นะ โดยรวมๆนะผมก็ให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าใช้งานนะครับผมน่าใช้งาน อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะตามการใช้งานของรถปี สองพันสิบ นะครับ ผมบอกเลยนะว่าตามอายุการใช้งานเลย โดยรวมๆแล้วผมว่าโอเคนะครับโอเคไม่ไม่ขี้เหร่นะครับผมไม่ขี้เหร่ ช่วงล่างนี่ผมก็ให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืมนี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยว่าคันนี้ที่ผมบอกมันมี park sensor ให้นะครับว่า เข้าเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับมันก็จะมีการดังปิ๊บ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 นะครับเตือนนะครับว่ามันมีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านท้ายนะครับผมบอกเลยนะ นี่ เดี๋ยวเราไปทดลองขับรถกันเลยครับว่าเอ้ยอัตราเร่งของเครื่อง พันห้าร้อยสาม แรงม้าเนี่ยจะดีแค่ไหน ตอบโจทย์ไหมตอบสนองไหมมาเร็วไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่า อัตราเร่งนี้ผมให้เต็มร้อยเลย นะอัตราเร่งให้เต็มร้อยเลยนะครับ ขับดีมากนะครับ เรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับเรามาสรุปเลย สีภายนอกนะครับตอนนี้นะครับผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในนะครับ ผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงล่างผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างๆนะครับ ก่อนที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับสนใจนะครับแล้ว กดเบอร์โทรศัพท์มาติดต่อเซลล์อาร์ตได้เลยนะครับโทรมาสอบถามข้อมูลก่อนได้นะครับ ขอให้ลูกค้าจบจริงไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เดี๋ยวเราเอาไว้เก็บงานให้ท่านผู้ชมผมบอกเลย และก่อนที่เราจะไปฟังราคานะครับผมฝากนะครับท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับตรงนี้ ป่ะ เราทดลองรถ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังราคากันนะครับว่าป้ายแดงขายเท่าไหร่ วันนี้ชั่วโมงนี้ผมขายเท่าไหร่ป่ะเราไปฟังราคากัน ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมพาท่านผู้ชมนะครับไปทดลองขับ รถ Mazda สอง หนึ่งจุดห้า MAXX Sport ปี สองพันสิบ คันนี้มาแล้วนะครับเรามาฟังราคากันเลยดีกว่านะครับ รถคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปต้องบอกเลยนะเปิดตัวนะครับจากศูนย์ Mazda นะครับเปิดตัวอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ครับรุ่นนี้นะครับ MAXX Sport นะครับแต่ชั่วโมงนี้นะครับปีนี้นะครับผมเอามาขายแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนแค่ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับตลอดอายุสัญญานะครับ ห้าพันสองร้อย บาทผมบอกเลยคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์แถมการรับประกันหลังการขายหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลให้ด้วยใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ Mazda สอง หนึ่งจุดห้า MAXX Sport ปี สองพันสิบ คันนี้รีบติดต่อเซลล์อาร์ตช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับสวัสดีครับผม